สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 8 เมษายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะครับ ตอนนี้เขาเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ หากเขาปิดแท่งเขียวเขาจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งกระขึ้นนะครับนะฮะแต่ผลปรากฏว่านะครับ เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับ confirm ว่าเหมือนอยากจะลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้เขาหลุดออกจากโซน over ไปก่อนนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะฮะนั่นก็หมายความว่าอยู่ในโหมดของการพักตัวฝั่งขาลงชุดนี้นี่เองนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงขายนั้น <coughs> ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในกรอบนะครับ รอให้มีโอกาสชัดเจนได้อีกนิดนึงนะครับ เมื่อในระยะไกลนะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 27 แท่งก็ประมาณ 2,600-700 จุดนะครับนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่านะครับนะฮะบอกว่าเขามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าเป็นการย่อตัวจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะครับเปอร์เซ็นต์การย่อตัวนั้นนะฮะมีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วทีเดียวนะครับแต่สังเกตนิดนึงนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นะครับเขายังคง กลับตัวอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนะครับ ดังนั้นเราก็คาดการณ์และสันนิษฐานว่านะครับมีโอกาสที่จะ อยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับหรือหากเป็นรอบสัญญาณเล็กๆ เดี๋ยวรอให้ confirm อีกหนึ่งชุดดีกว่านะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับขึ้นเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็คืออยู่ในกรอบ sideway ชัดเจนเลยนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับตามระบบนะครับเป็นการเข้าใกล้การจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่แต่ในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะ ตอนนี้นะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การลงครั้งนี้จะมีแต่แท่งโดจิทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว4แท่งก็ประมาณไม่กี่ร้อยจุดเองนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะจบรอบสัญญาณชัดเจนก่อนผลปรากฏว่าเขาจบรอบจริงๆนะครับแต่ ไม่สามารถที่จะเกิดรอบสัญญาณที่แข็งแรงได้นะครับก็ทำอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีอยู่กึ่งๆนะฮะแต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นเทรนใหญ่นั้นเขาเป็นรอบสัญญาณเล็กๆฝั่งขาลงนะครับแต่ในระยะใกล้การเคลื่อนที่นั้นเขา มีเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นเยอะนะครับผลไว้เราก็พอจะสรุปได้ว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบนะครับเป็นการ sideway ออกข้างชัดเจนยิ่งหนักกว่านั้นนะครับการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นที่เป็นสัญญาณโมเมนตัมอยู่กับศูนย์เลยนะครับอันนี้ชัดเจนว่านะครับมีโอกาสที่จะ sideway ออกไปก่อนนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะตอนนี้อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้ในระยะใกล้อาจพักตัวและมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้นะครับเพราะว่าใน time frame ใหญ่นะครับเขากำลังพักตัวในขาขึ้นแล้วนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของ time frame ที่เล็กลงนั้นก็มีโอกาสที่กำลังจะเริ่มต้นเทรนด์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้กราฟเดินทางตามลักษณะการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ